มันเหมือนในนี่แหละเหมือนปีกบินเหมือนไอ้
F22 ครับ ลง YouTube
F นี่แหละ
เราต้องดูการดิฟของมันก่อน
นี่ครับคนบินนะ
เลย
โอ้F22ดิฟได้นะครับ
หงายท้องหงายท้อง
บินได้อยู่นั่นนะ
ได้มีจังหวะรอดด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ชินอ่ะ ผมก็จะเลี้ยวแต่ rudder อยู่นี่นะมือผม หลง
อันนี้มันมิกไอ้นั่นแต่ปีกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ rudder ไม่มี
ใช่ไหมมันเลี้ยวเฉพาะ elevator อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ทำไมไม่บินลมแรงเหรอ F22 อ่ะ ก็ให้ไปอ่ะ
โอ้ดับเครื่องนะ
เก๋าแล้ว
งอกแงกงอกแงกอยู่นะผม อาจจะไว เอาลงแล้ว โอ้ลงสวย โอเคครับ F22 กระทิงแดงคาราบาวอะไรมีหมดทุกอย่างคืนนี้ YouTube